ดาวน์ สามหมื่นสองพัน บาท สี่ประตูเตี้ยตัวท็อปป้ายแดง ดาวน์ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น โดยนำรุ่น Isuzu D-max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z เกียร์กระปุกโฉมปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาโอเปกราคา แปดแสนห้าหมื่นสองพัน มาแต่ง จากดาวน์เริ่มต้น เก้าหมื่นสามพัน บาท เราอาจส่วนลดเต็มที่สุดๆไปเลย อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท เหลือดาวน์ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพร้อมนำรถไปใช้งานได้เลย อันได้แก่พื้นปูกระบะไลเนอร์ของแท้จากศูนย์อีซูซุประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างเข้าได้ทุกศูนย์บริการทั่วประเทศ หรือว่าจะเป็นอู่นอกก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ หนึ่ง ปี ฟิล์มไฮคู อาร์ ห้าสิบ สีเขียวหัวใสสำหรับวัยรุ่นที่ชอบนำไปแต่งกรอบป้ายผ้ายาง และป้ายแดง ล้อแม็กหล่อๆเดิมๆจากโรงงาน ขนาด สิบหก นิ้วยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ มี หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ภาษีถูกมากๆ ปีแรกอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น เป็นเจ้าของได้ไม่ยากลองทักมาสอบถามกันดูนะครับ